สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่ามีเหตุผล มีเหตุและผล ที่ท่านมาปรากฏให้เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะดวงวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือองค์เทพองค์พรหม ท้าวมหาพรหมทั้งหลาย ทั่วทั้งสากลโลกนี้หรือใดๆ หรือพระเจ้า เหล่าทูตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดท่านใดในทุกๆครั้งที่มาปรากฏให้เราเห็น ก็ต้องมีเหตุและมีผล ใช่ไหมคะ อย่างทูตสวรรค์ก็มาเตือนหรือมาบอก เทพแต่ละพระองค์ท่านก็มีหน้าที่ของท่านในการลงมาในการที่จะต้องมาปรากฏให้เราเห็นมาสื่อ มาสื่อให้เรามาบอกเรามาเตือนเรา หรือแม้กระทั่งมาช่วยเหลือเรา นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ที่เราได้เห็น เราจะเล่าย้อนกลับไปในช่วงที่หลังจากที่เราไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะคะ แต่ก็ยังครองศีลห้าอยู่ ยังมีการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนอยู่ ยังมีการนั่งสมาธิอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าออกจากการปฏิบัติทั้งหมด ถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้ ซึ่งไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ซึ่งณขณะนั้นยังมีการสวดมนต์ไหว้พระอยู่ กินเจอยู่นะคะ ยังมีการกินเจ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ก็ยังถือว่าอยู่ในการปฏิบัติในระดับหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็มีความกังวลใจ มีความเสียใจมาก ในช่วงที่พ่อเราเสีย เรา เรามัวแต่ เรามัวแต่มุ่ง มุ่งเน้นไปการกับการทำมาหากิน กับการสร้างเนื้อสร้างตัว ในการเริ่มต้นใหม่ หรือใดๆก็แล้วแต่ประมาณนี้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าละเลยผู้เป็น ผู้เป็นพ่อไม่ได้ดูแลท่านให้ ให้ ให้ได้ดีกว่านี้ มีความรู้สึกคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าช่วงนั้นพ่อป่วยนะคะ หลังจากที่ช่วยท่านเลยว่าท่านได้กลับมาเดินได้แล้ว แต่ท่านก็ยัง ยังแบบไม่ได้มีความสุขมากหรือใดๆก็แล้วแต่หลายๆเหตุผลหลายๆประการนะคะ มันทำให้เราเสียใจที่แบบว่าทำไมเราห่วงแต่ทำมาหากิน ทำไมไม่ ไม่ดูแลพ่อให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย ก็เลยมีความคิดแวบหนึ่งเข้ามาใน ในจิต ว่าเอ๊ะ เรา เราน่าจะช่วยเหลือได้ใน ใน ในขณะนี้บ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะมีความเป็นห่วงท่าน เพราะตอนนั้นคือจริงๆ พอมานึกย้อนกลับไปเสียใจมากที่ว่าดูแลท่านได้ไม่ดีพอ ในขณะที่ท่าน สิ้นลมนะคะก็จะรายล้อมด้วยครอบครัวลูกหลานเยอะแยะ เราก็อีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างท่านตอนท่านสิ้นลมแต่ ช่วงนั้นเราก็ ไม่ได้มีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วเราก็เลยนึกไม่ออกมั้งว่าน่าจะทำช่วงนั้นช่วงที่ท่านสิ้นใจ แต่ก็อ่ะในเมื่อ มันมันได้ผ่านไปแล้วพอมานึกขึ้นได้ตอนนี้ก็เอออยากจะ อยากจะ พาท่านสวดชินบัญชรซึ่งซึ่งณเวลานั้นตอนท่านเสียเสียสิ้นลมค่ะเราไม่ได้ทำ เราเพิ่งมานึกขึ้นได้มานึกเสียใจภายหลัง ก็เลยอยากจะทำตอนนี้ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน นั่งสมาธิสวดหลังจากหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะคะพอมีความคิดนี้เข้ามาก็เลยนั่งสมาธิต่อแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอ ขอจากข้างในขอจากเบื้องบนขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ประมาณว่าขอสวดสวดชินบัญชรให้ให้ให้พ่อให้บิดา ให้พ่อ ให้พ่อสวดด้วยในขณะนั้นคือเราเราอยู่ในตอนที่ช่วงท่านสิ้นลมนะคะเราก็เพ่งจิต ไปที่ภาพนั้นภาพณเวลานั้นที่ท่านสิ้นลมแล้วเราก็สวดชินบัญชรนะคะสวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆโดยที่เราเพ่งเพ่งจิตเพ่งความรู้สึกทุกอย่างไปณเวลานั้น เหมือนกับย้อนเวลาไปนะคะรู้ว่ามันย้อนไปไม่ได้แต่เราใช้วิธีการเพ่งจิตนะคะ เพ่งจิตแล้วเอาความรู้สึกไปจับณเวลานั้นแล้วก็พาพ่อสวดแล้วก็บอกพ่อว่าพ่อพูดตามหนูนะ เดี๋ยวจะพาสวดชินบัญชรในใดแบบนี้ค่ะก็พูดไปแล้วก็ สวดชินบัญชรสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสวด ไม่รู้ว่ากี่จบนะสวด สวดนานเหมือนกัน สวดหลายจบพอสวดเสร็จก็บทสวดมนต์อื่นๆบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็นั่งสมาธิ พอในช่วงนั่งสมาธินะคะ ก็มี พระรูปหนึ่งมามาใน มาในนิมิตในสมาธินะคะท่านมาเลย มาตรงหน้าเลย แล้วท่านบอกว่า เราตามมาดูว่าท่าน ท่านเป็นผู้ใด หรือคำพูดของท่านประมาณว่าเราตามท่านมาดูว่าท่านคือใครหรือท่านเป็นผู้ใดประมาณนี้นะคะคำพูด ที่เข้ามาในจิตเราท่านสื่อกับเราแบบนี้แต่ณขณะแรกแวบแรกที่ท่านเห็นท่านเนี่ยเราตกใจ เราเอ๊ะเพราะเราไม่เคยรู้รู้จักท่านมาก่อน เป็นพระโพธิสัตว์นะคะพอเราเห็นปุ๊บเราก็ตกใจเอ๊ะ มีพระแบบนี้ด้วยเหรอเหมือนพระสัมสันจังเลยทั้งการแต่งตัวทั้งอะไร ทุกอย่างเหมือนพระสัมสันจังเลยเราก็ตกใจเอ๊ะมีด้วยเหรอมีจริงด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ในขณะนั้นก็ก็ท่านคงจะคุยกับข้างในเราหรือในสมาธิเราแต่เราไม่สัมผัสรู้ละเราได้ยินแค่แค่ข้อความนั้นที่ท่านบอกว่าตามมาดูเราว่าเราเป็นใครว่าเราคือใคร นั่นแหละ เราก็ มาเอะใจในตอนหลังนะคะ ว่าอ๋อหรือว่าเราลงไปช่วยพ่อได้จริงๆ ลงไปหาพ่อที่ที่นรกได้จริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าพ่อเราทำบาปใด อะไรมาบ้างนะคะ แต่ดวงวิญญาณท่านอยู่ที่นรก เพราะเราไปที่นั่นเราพารูปนี้ตามขึ้นมา ตามขึ้นมาดู คือณขณะในสมาธิคงคุยกับท่านนานนะคะ คงคุยกับท่านนาน แต่เราไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน ได้ยินแค่ข้อความแรก แล้วเราก็รอถึงเช้า เราก็มามาถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง มาถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่า มีอยู่จริงๆหรอพระที่ คล้ายพระสังสันจัง ประมาณนี้เล่าให้ท่านฟัง ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เลยไปเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาเปิดให้ดู แล้วก็ เอารูปของพระรูปนี้ให้ดู เราก็บอกว่าใช่เลย นี่แบบนี้เลย แต่งตัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้เป๊ะๆเลยทุกอย่างเลยอ่ะมีอยู่จริงเหรอ เราก็เอะตกใจ ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านก็บอกว่า ใช่นี่คือพระโพธิสัตว์ พระกสิติคันพระโพธิสัตว์ค่ะ ถ้าพูดชื่อพระนามท่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอ่อเป็นพระโพธิสัตว์รูปหนึ่งนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือเหล่าดวงวิญญาณอยู่ที่นรกขุมสุดท้ายเลยเขาบอกอย่างนี้ เราก็ รับฟังมาแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ ก็ก็ตื่นเต้นพอหลังจากนั้นเราก็มาเช็คดูหาค้นหาดูใน YouTube หรือ เอ่อช่องทาง ตามที่จะค้นหาได้นะคะ ทางอินเทอร์เน็ต ก็เจอเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งพระองค์ที่เป็นพระโพธิสัตว์ พระกสิติคันพระโพธิสัตว์นะคะ ก็จะคอยช่วยเหลือเหล่าดวงวิญญาณ คือสวด แล้วก็สอนเหล่าดวงวิญญาณที่อยู่ที่อยู่นรกภูมิอะค่ะ เราก็อ้าว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นท่านได้รู้จักท่าน โดยไม่ไม่ไม่ใช่ผ่าน โซเชียล โดยไม่ใช่ผ่านหนังสือเล่มใด เห็นเพราะท่านขึ้นมาให้เห็น เห็นเพราะท่านมาปรากฏกายให้เห็น เราถึงได้มีการค้นหาและค้นเจอหรือว่า หาความจริงจากจากท่าน มันก็ ทำให้เรา รู้อีกเหตุผลหนึ่งว่าอ๋อ ในการที่เราสวด ชินบัญชรหรือสวดมนต์ใดๆ ในของ การสวดมนต์ของพระพุทธศาสนา ได้เกิดผลจริงเห็นผลจริงถ้าเราตั้งใจจริงนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ข้อหนึ่งนะคะ ในการปฏิบัติเหล่านี้ ก็ยืนยันด้วยด้วยด้วยการที่เราได้เห็น หรือท่านมาหาเราก็เป็นการยืนยันความจริงตรงจุดนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ เราไม่ได้ว่าเป็นเราเป็นผู้พิเศษหรือใดๆนะคะ แต่บทสวดมนต์ชินบัญชรพาเราไป และก็พาท่านมาหาเราว่าเราว่าเรา เอ่อเป็นใครหรือใดๆก็แล้วแต่ทำไมเราถึงได้สวด บทสวดมนต์นี้เพื่อลงไปช่วยบิดาเอ้ยลงไปช่วยอะค่ะลงไปช่วยพ่อช่วยบิดาอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านก็มีเหตุและผลที่ตามมาดู ค่ะนี่ก็ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลสำคัญหรือว่า ในการปฏิบัติจริงได้รู้เห็นจริงประมาณนี้นะคะ ซึ่งต่อมาเราก็ไม่รู้ไม่รู้นะคะว่าเราได้ช่วยพ่อเราขึ้นมาได้จริงหรือไม่เราไม่รู้ เรารู้แค่ว่าเราตั้งใจสวดณขณะนั้นเราคงลงไป หาท่านหรือไปหรือจะไปลักษณะไหนเราไม่รู้จริงๆแต่ที่รู้แน่ชัดคือ พระอากะ พระกสิติคันพระโพธิสัตว์ท่านได้ตามขึ้นมาหาเราตามมาดูเรา นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วถูกไหมคะว่าเออสิ่งที่เราตั้งใจจริง หรือบทสวดมนต์เราพาพาเราไปทำได้สำเร็จจริง ประมาณนี้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่มันก็มี ข้อพิสูจน์ให้เห็น ทุกคนไม่ต้องเชื่อค่ะลองพิลองพิสูจน์ดูลองปฏิบัติกันดู ปฏิบัติแล้วก็ เห็นผลจริงไม่จริงก็ก็ มาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันนะคะแต่คิดว่าทุกถ้าทุกคนตั้งใจจริงปฏิบัติจริงก็สามารถรับรู้และเห็นผลเหล่านั้นได้จริงๆค่ะแล้วก็ บางคนจะช้าจะเร็วอยู่ที่ บุญและ บารมีเก่าด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็จะเห็น ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าอ๋อคิดว่าหลังหลังจากที่ เห็นพระกสิติคันพระโพธิสัตว์แล้วก็ต่อมาไม่นานนะคะก็จะเห็นพระแม่กวนอิมเพราะในช่วงนั้นยังอยู่ในช่วงที่กินเจทานเจทุกวัน ก็มีสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนประมาณนี้นะคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งกลางคืน ก็ไม่ดึกมาก เปิดประตูห้องเข้าไปเห็นพระแม่กวนอิมอยู่ในห้องเรา ซึ่งห้องเราก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่เห็นท่านในลักษณะทรง ยืนนะคะยืนท่าประทานพรนะคะ ถือต้นไผ่กิ่งไผ่อยู่ด้วย แล้วในลักษณะที่ท่านยืนเราเห็นไม่ได้เป็นภาพ background หรือภาพแขวนฝาผนังนะคะ เห็นเป็นภาพที่ท่านยืนเหมือนในท้องฟ้าในในอากาศเนี่ยค่ะ แล้ว ชุดที่ท่านใส่ชุดขาวของท่านนี่จะพลิ้วไหว ตามแรงลมนะคะ พลิ้วไหวตามแรงลมให้รู้เลยว่าท่านให้เห็นท่านว่านี่คือเห็นด้วยตาเปล่านะคะไม่ได้นั่งสมาธิเห็น นี่เห็นด้วยตาเปล่าเลย มันก็มีเหตุและผลที่ท่านมาปรากฏกายให้เห็นเช่นนี้ใช่ไหมคะ เราเห็นด้วยตาเปล่าด้วย เหมือนว่าท่านมีอยู่จริงนะ ใน ใน ในสิ่งที่เราปฏิบัติหรือสิ่งที่เราพยายามทำหรือทำความดีใดๆอยู่ท่านก็มาให้ปรากฏให้เห็นว่าท่านมีตัวตนจริง มาอาจจะ มาบอกประการใดท่านไม่ได้สื่อสารหรืออาจจะสื่อสารกับข้างในเราตัวตนเราแต่เราด้วยความตื่นตระหนกตรงณเวลานั้นเราไม่สามารถได้ยินเสียงของท่านที่ท่านสื่อสารกับเรา จากข้างในได้ ก็แค่ได้เห็นภาพแล้วก็ตกใจแล้วก็เห็น ก็พยายามพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่มโนจิตหรือไม่ใช่เป็น จินตนาการพอเห็นอยู่นานนะคะตั้งจิต สมาธิใดๆครบถ้วน สติสัมปชัญญะครบถ้วน ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยไม่ได้แตะต้องสิ่งมัวเมาใดๆเลย ท่านมาให้เห็นก็คือนั่นแหละค่ะตาม ตามตามที่อธิบายเลยค่ะอยู่ในอยู่เหนือระดับสายตาขึ้นไปนิดนึงนะคะอยู่เพราะห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่แต่ณเวลาที่เห็นนะภาพเบื้องหลังท่านนะไม่ได้เป็นขอบห้องหรือ เพดานห้องไม่ใช่นะเป็นเป็นท้องฟ้าเลย แล้วท่านยืนอยู่ในอากาศนั้นแล้วก็ชุดท่าน ก็ปลิวตามแรงลมเลยค่ะ อืมแล้วก็ตื่นเต้นในการเห็นพินิจพิจารณาในการเห็นให้ถ่องแท้เราก็เลยไม่ได้จับ ไม่ได้ตั้งสติหรือสมาธินิ่งเพื่อได้รับข่าวสารหรือสิ่งที่ท่านพูดคุยด้วย ค่ะก็จะประมาณนี้ มันก็เป็นเหตุและผลนี้ที่ที่ มีเหตุและผลที่ท่านมาหาหรือมาเตือน มีบางอย่างที่มาเตือนเราหรือเปล่านะคะ ท่านก็คุยผ่านข้างในเราแต่เรามีความตื่นเต้นในการที่เห็นท่าน ก็เลย ไม่สามารถจับจับข้อความนั้นได้ มันก็เป็นการดีนะคะในการให้รับรู้ว่าถ้าเราปฏิบัติดีแล้ว ตั้งใจปฏิบัติแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็มาสามารถให้เราเห็นได้ ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของเรานะคะที่ได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพ ของท่านหลายๆพระองค์ ก็เป็นการปฏิบัติแล้วกันนะคะยก ยกให้เป็นการ เพราะเรามีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติ ค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ